โอเค ตายหนึ่ง ว้ายว้ายว้าย ว้าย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  นี่ไง สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาเล่นไอรินะฮะแต่ว่าเป็นเซต item ที่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนั่นเองนะครับผมสำหรับเซต item นี้นะฮะโอเคมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเซต item นี้แล้วก็พลังแฝงแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมอาจจะเปลี่ยนเป็นออกทรอยนั่นเองนะออกทรอยเพราะว่าเราเจอเวทเยอะมาก แล้วก็ผมอาจจะแบบเสียงดังไม่เยอะแต่ไม่รู้ในคลิปจะเยอะหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เจ็บคอมากเป็นไข้นะไม่ได้ลงมาหลายวันนะครับผมมาฝากกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันเลยในเกมเลยกันนะผมไป
ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี ROV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น
โอเคเราเริ่มเกมละไม่รู้จะสู้ลอเรียวได้ไหมนะลอเรียวออฟเอ่อต้องออกเป็นทอยเนาะนี่เนาะดับแดงชิ้นแรกไปเลย เอาเป็นรองเท้ากันซีซีหรือลด cooldown ดีว่าตานี้ เอาเป็นรองเท้า ลด cooldown ดีกว่าตานี้ผมคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะ เออคุ้มกว่าคุ้มกว่า เฮ้ยเจอตูเลนโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ ไม่ก็เจอตูเลน เฮ้ยผมไม่ได้คีป ผมไม่ได้คีปปะเนี่ย ผมจะไม่ยอมเสียเลือด เฮ้ยมันช็อตได้ด้วยเหรอ <laughs> ไปสองอยู่ดีเว้ย ผมจะไม่เสียเลือด รอจนกว่าจะเวลสี่เราต้องอดทนจนกว่าเราจะเวลสี่นะฮะเราสู้ตูเลนไม่ได้อยู่แล้วต้นเกมนะฮะ ตีลมไว้ตีลมไว้ ผมเอาพลังแฝงไอ้นี้มาผมว่าเอาจะมาเล่นกับพวก fighter ด้วยกันซะหน่อย จะได้แบบพลังแฝงสีเขียวไงตีแล้วติด stack อะไรอย่างงี้ไง เอาไว้ trade อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเอาเป็นพลังแฝงไอ้นี่มาด้วยนะมันจะรีเลือดแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเลือดต่ำกว่าอ่าเดี๋ยวนะ ถ้า เป้าหมายเลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้เอฟเฟกต์นี้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติตีพันหนึ่งเลือดก็จะเด้งพันสองเลยนะฮะไม่ใช่พันหนึ่งนะฮะเพราะว่าไอริเวลาตีแล้วมันก็จะเด้งเลือด หนึ่งพัน ใช่ปะอ่าเอ้ยเด้งเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ จ้า มันเวลสี่แล้วว่ะ โอเคมันต่อได้อะมัน skill auto อะเข้าใจ โดนนะโดนนะ เฮ้ยไม่มีใครมาจริงดี
ตัวให้ที
เฮ้ย เสียนะเนี่ย ไม่เป็นไรไปเอาคลิปก็ได้ เขาไม่รู้จักคุ้มกำรักฟ้า ไล่ timing ตัวเองไม่ถูกก็ไม่เป็นไร เขาไล่ timing ตัวเองไม่ถูกนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าไม่ตายโอ้โหจบโดนรอเลี้ยวซ้อน นึกว่ามันไม่ตายเมื่อกี้ผมนึกว่าไอ้นี่ไม่ตาย ตูเลน <laughs> แต่มันตายเว้ยแต่ผมไป flicker เมื่อกี้ผมแบบเก็บ flick ไว้หนีจบแล้วชีวิต ไงเจอ step ไอรีผม พลังแฝงสีเขียวมันทำให้ติด slow ด้วยไงเราจะตีง่ายขึ้น โหด้านล่างนัวกันจัดเลยอ่ะ
Been defeated. An ally has been defeated.
โอเค <laughs> ดูดเลือดคืนดูดเลือดคืน มันดูดเลือดแรงนะใช้พลังแฝงนี้มา <coughs> อืมพลังแฝงนี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับมีแค่ผมนี่แหละ <laughs> เวลาออกจากพุ่มแล้วก็จะตีเป็นอ่าความเสียหายจริงด้วยนะอีกหนึ่งทีก็จะตีแรงขึ้นหน่อยหนึ่ง อันนะ อ่าช็อตหมดแล้วช็อตแล้วผมก็เข้าดีครับ เฮ้ยมันมันอยู่ในป่าอึ๊บ เฮ้ยมันอยู่ในป่าแล้วผมตีไม่ถึง ไม่เฮ้ยโดนเหรอ ยี่สิบเจ็ดวิโดนนะยี่สิบเจ็ดวิอะ ถ้าใครเข้ามาได้ผมอะโดนนะ เอาได้เนี่ยเพื่อนถ้าเพื่อนปิดเนี่ยยังไงก็ได้ยังไงก็ไหวเว้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เพราะผมไม่ได้คีปไง ต้องพยายามแบบเอาหาตังค์ให้ได้สองพันห้าหรอ แล้วมันขึ้นมาอะไรบนเยอะแยะเฮ้ย <laughs> ขึ้นบนมาเยอะเชีย ไม่ไม่ไม่เราต้องอยู่บนไว้คีปเวฟคีปดันนะ เฮ้ยดึงได้สวยเรียบร้อยทุเรนตายไม่ตายวะ เป็นรอเรียววะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เราใช้คีปไปฮะเราไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องรีบฆ่านะถ้าเรารู้ว่าเรายังฆ่าไม่ได้เราก็ไม่ต้องรีบนะฮะ
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ดาบแดงชิ้นแรกเป็นไงล่ะ มาดี ไงเพื่อนเพื่อนผมเล่นได้ละ หน้าผมก็ดันบนต่อ เราต้องมี timing ของตัวเองนะฮะการเล่น offlane เดี๋ยวตัวเลนพลาดให้ผมอย่างเงี้ยเลนโดน แล้วก็ผมลืมบอกผมเอา <coughs> รูนลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์มาด้วยนะ อือหืออือหือโดนหลายตัวเนี่ย ผมแดดทีเดียวรัวๆเลยรอเลี้ยวน่าจะลำผมได้นะตังสามพันโอเค แต่ถ้าเขาฆ่าผมในบ้านเขาก็จะตายเองนะครับ
蝶一つ飛べども飛べども
แต่ถ้าเขาตอบผมเฉยๆก็ไม่เป็นไร
石ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่ะเราต้องใจเย็นเห็นไหม ตัวไอริเป็นตัวที่ต้องฟาร์มนะครับต้องฟาร์มไปก่อน
忍びにとって一番の敵、それはおごり。
แต่ว่า โอเคกลางกันได้ เพราะฉะนั้นมันเอาลอเลี้ยวมาบนแล้วเหรอ อืมลอเลี้ยวมันสามารถแดดโดด skill หนึ่งได้นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว้ายว้าย ว้าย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 
เลน Dark Slayer
ก็เรียกว่าต้องเล่นเชิงเล็กน้อยนะครับผมจะเอาผมในบ้านก็คือจะตราไม่ที่เขาเสียแข็งด้วยนะฮะ
これは
ผมไปละผมไปละ
そして信念なり。
ผมไปแล้ว ออกแข็งมาชิ้นแรกด้วย
忍びであれば
ธรรมดาที่ไหนคนนี้ธรรมดาเอ้ยฟิกยก
誰しも秘密は抱えているもの。
หืมแล้วตายหมด โอ้โหไม่ทันได้ซ้อนเลย ให้เพื่อนกันไปให้เพื่อนกันไปเดี๋ยวผมจะกันบน
苦境の時こそ努力あるのみ。ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายดิเอ้ยมันไม่ตายตีทีนึงไม่ถึง มันไม่ตายว่ะเมื่อกี้ผมสาดเซนซีซีเลยนะน่า เชนซีซีแบบหนัก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ๆโอเค ชิ้นหมดแล้ว เฮ้ยโดนตัดเลือดโดนตัดเลือดคนนี้ นี่ไงนี่ไงก็เด้งเลือดสู้เด้งเลือดสู้ งงงเป็นไก่ตาแตก งงเป็นไก่ตาแตก <laughs> เฮ้ยผมตายเนี่ย เฮ้ยอย่าดิ เอ้ยโหไม่เอ้ยมันจะมาฆ่าแต่ผมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโดนแช่แข็งอีกเอาตาย
必ず果たしてみせる。
เรียบร้อย <coughs> จะไปเหลือรอดอะไรอ่ะ เพื่อนฝูง
風魔手裏剣。
ไม่มีบินก็เท่ากับตายนะฮะซาต้า โอเคเลย เมื่อกี้มาเก็บงานผมเฉยเลย
忍びにとって一番の敵。それはおごり。
หาตังค์ไปเรื่อยฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ชิลแล้ว ชิลอยู่แล้ว โดนเปิดตาด้วย
封印されし力、解き放ったり。
เฮ้ย ดึงได้ด้วย ปรัง เรียบร้อย ตาย นี่ไง last shot แบบตึงๆ
You have defeated an enemy.
อยู่ไหนฮะ ไปไหนฮะ ไม่อยู่
忍びであれば、誰しも秘密は抱えている。
อือหือ ไม่ถึง ไม่ถึง จ้าหลบ
Your team has destroyed a tower.
บินแล้วเหรอ บินจริงเลย โอเค ก็แค่นั้นแหละ จบ <laughs> เอาตัวเดียวพอ เอาจบเลยวะเนี่ย จบเลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสตันต่อ เฮ้ย มันแข็งสวย อย่า อย่า เฮ้ย เดี๋ยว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 
Enemy double kill.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เอาโดนจูโดนจู
努力あるのみ。
ทีมผมมีสี่คนสี่คนยังไงแม่ ฆ่ามันแบทแมนแบทแมน การที่จะฆ่าไอรีผมมันยากนะ บอกก่อน โดนไม่ถึง
蝶一つ飛べば
ปาดัก เฮ้ย ไม่โดน ถ้าโดนคือตาย ถ้าโดนคือผมเข้านะฮะ ผมจะวิ่งเร็วไง เฮ้ย มันตีไม่ถึง เฮ้ย ผมสไลด์ไม่ไปวะเมื่อกี้ อ๋อ เน็ตปิง เมื่อกี้เน็ตผมปิงนะฮะ
忍びにとってそれは
เน็ตปิงเลยสไลด์ไม่ค่อยไป นี่เดี๋ยวผมซ้อนเดี๋ยวผมซ้อน อือหือ ไม่ทัน ไม่ทัน ผมต้อง อ่า <coughs> ได้ทอยก่อนแล้วก็จะขายรองเท้า <coughs> รองเท้าแล้วคูดาวทิ้งนะฮะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย อย่านะ ถอยก่อน ดึงสเปซไว้ก่อนนะ ดึงสเปซ
忍びであれば誰しも秘密は抱えているもの。
ไม่รู้ผมจะตายหรือเปล่า แม่แมนตายแล้วด้วย ถอยก่อนอึ๊บ แล้ว warp รอนะถ้าศัตรูมาแล้วก็ปล่อยกลับบ้านถ้าศัตรูไม่มาแล้วก็ cancel warp นะฮะ โอเค cancel warp รอรับ wave ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ
苦境の
ถอย
努力あるのみ。
ต้องเห็นเดี๋ยวต้องให้ศัตรูโผล่ก่อนนะผมค่อยค่อยค่อยดันล่าง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคมีศัตรูอยู่กลาง เราเลี้ยวเล่นกลางตูเรนเล่นนี่
忍者を守る。
แดดปุ๊บ
これは
โอเคตายหนึ่งนะฮะตายหนึ่ง ผมไปแล้วดาคอตรายเย่โยแล้วตอนนั้นไฟชนะด้วย แล้วเหลือรอเลี้ยวตัวเดียวนะฮะกลาง กลางครับกลาง
忍びにとって一番。
กลางครับกลางแล้วจะไม่เหลือรอดอะไรล่ะจะมาลำตึงอะไรเนี่ยนี่ไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตึงอยู่ตึงอยู่ อืมอืมทีไม่มาว่ะ ดันดันเวฟไปก่อน
誰しも秘密は抱えているもの。
โอเค
โจมตี
โจมตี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  โจมตีโจมตี โอ้โหตีบ้านไม่แตก เรียบร้อยเสียคลองมีแวนโยนนะเมื่อกี้แวนเดินแบบเดินตรงเลยอะ
してみせる。
เดินเดินตรงไปเพื่อโยน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรฮะดาร์กตัวแรกได้อยู่กันได้อยู่กันได้กันได้ เฮ้ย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 แบทแมน อย่าเพิ่ง ก็มีก่อเกิดแล้วด้วย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อือเฮ้ยดูสวย โอ้โหหายเลยผม โอ้โห ไอ้กอด ไอ้รอด เอ้ยแพ้เฉยงง งงเลยแพ้เฉย อะไรครับเนี่ย มันไม่มี damage นะไม่มี damage ต้องเข้าใจต้องเข้าใจธรรมดาฮะ solo rank ท่านผู้ชมต้องเห็นช็อตแวนนะฮะเดินแบบ เดินตรงฮะเดินตรง ถ้ามันยังได้ เอ็ม วี พี มันเดินมันเดินไปโยนช็อตท้ายอ่ะ ไม่ธรรมดานะ <laughs> ผม solo queue เยอะมาก